ใครที่กำลังคิดอยากจะไปโบท็อกซ์อยากให้ลองไพรเมอร์ตัวนี้ก่อนค่ะ
สีรองพื้นลงสีเมคอัพได้แบบออกมาดี เพราะว่าเรามีตัวนี้นะคะ ปรับรูขุมขน ปรับริ้วรอย ให้หน้าของเราเนี่ยมัน bright ได้นะคะผิวที่วาวที่ฉ่ำเราเองอาจจะอายุเยอะนะคะ หรือว่ามีตีนกงตีนกาอย่างเงี้ยเวลาเราแต่งหน้าเราก็อยากดูดีใช่ไหมเราไม่อยากดู crack ดูแห้ง ดูเหี่ยว เราไม่อยากเป็นแบบนั้น <laughs> เราอยากดูแล้วสดใส เราอยากดูมีน้ำมีนวลนะคะใช้ไพรเมอร์ตัวนี้เหมือนเราผิวสุขภาพดีมากๆเลยนะคะ เห็นเลยว่ามันสามารถ ปรับรูขุมขน ปรับริ้วรอย ให้หน้าของเราเนี่ยมัน bright ได้นะคะ ให้หน้าของเราเป็นผิวที่วาวที่ฉ่ำแล้ววันนี้นะคะอิ๋วใช้ ไพรเมอร์ตัวนี้คู่กับรองพื้นตัวนี้ ถ้าใครเป็นมือใหม่ แล้วอยากแต่งหน้าดูผิวสุขภาพดี ซื้อคู่นี้ไปนะคะ คู่นี้เลยนะคะไพรเมอร์บวกรองพื้น MFC นะคะ รองพื้นเราก็เลือกตามเบอร์สีผิวเราได้เลยอิ๋วใช้สำหรับผิวสองสีอิ๋วเลือกผิวสองสีคือตรงกับผิวอิ๋วเลย
คอนเฟิร์มเลยค่ะว่าใช้คู่ผิวสวยมาก กดจิ้มดูราคาในตะกร้าเลย